สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเกมการศึกษาสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยนะคะ เกมของคุณครูมีทั้งหมด สาม เกม เกมที่หนึ่ง เกมจับคู่ภาพผลไม้ เกมที่สอง เกมภาพตัดต่อผลไม้ เกมที่สาม เกมเรียงลำดับขนาดผลไม้ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกัน เราต้องมาร่วมกันสร้างข้อตกลงก่อนนะคะเด็กๆ ข้อตกลงของเราก็คือ เมื่อเด็กๆเล่นเกมเสร็จให้เด็กๆเก็บเกมเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีการเล่นเกมแต่ละเกมกันเลยค่ะ
เกมที่หนึ่ง เกมจับคู่ภาพเหมือน วิธีการเล่นให้เด็กๆสังเกตภาพผลไม้ แล้วนำภาพผลไม้ที่เหมือนกันมาจับคู่กัน เกมที่สอง เกมภาพตัดต่อผลไม้ วิธีการเล่นให้เด็กๆสังเกตภาพ แล้วนำชิ้นส่วนของภาพผลไม้มาต่อกันให้สมบูรณ์ เกมที่สาม เกมเรียงลำดับขนาดภาพ วิธีการเล่นให้เด็กๆสังเกตขนาดของภาพผลไม้ แล้วเรียงลำดับขนาดภาพผลไม้จากขนาดเล็กไปขนาดใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย คุณครูได้ตรวจสอบความถูกต้องของเกมแต่ละเกมที่เด็กๆเล่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆช่วยกันเก็บเกมเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ กิจกรรมของคุณครูก็ได้จบลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ